สัญญาคุณนายอย่างได้ไหม วันหนึ่งถ้าเกิดดอกโศก ไม่ได้อยู่บ้านคุณตาอีกแล้ว ขอให้ดอกโศก มาอยู่กับคุณนาย ที่นี่
คุณนายจะให้ดอกโศกเรียกที่นี่ว่าบ้านเหรอคะ
ใช่ ที่เนี่ยคือบ้านของดอกโศก จำได้หรือเปล่าว่าดอกโศกเนี่ยเคยมาวิ่งเล่นอยู่ที่นี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ จำได้ไหมเอ่ย
ว้ายโอ้ยโอ้ยดูดูโอ้ยพอแล้วเจ็บแล้วโอ้ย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 นี่ไม่ทันโอ้โหจริงๆด้วยเนี่ยโอ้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 ย หยุด นี่นี่นี่
เมิน เอาน้องมากินน้ำเร็ว
พอแล้วคุณหนูพอแล้วนะพอแล้วนะไปดีกว่าตามไม่ทันหรอกวายโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณหนูพอ แรงนะ
เหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยแล้วค่ะ
ถูกพี่หมื่นแกล้งเหรอ
ค่ะ
อืม
ดอกลั่นทม
จำได้หรือเปล่าว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น ที่ต้นละทมต้นนี้
อุ้ยคุณดอกโศกลงมาเถอะครับเดี๋ยวจะตกลงมานะครับ อุ้ยอุ้ยสวยจังเลยอะ อุ้ยเอาเอาอีกสักดอกไหมฮะตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยไม่เอาดอกนี้แมลงกินน่ะเอาดอกนู้นดีกว่าดอกนู้นเฮ้ยอุ้ย
นี่ดอกโศกลงมา
ไม่
หมื่นเอาตัวลงมา
ไม่เอา
นี่ ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่เอา
เออคุณหนูดอกโศกครับลงมาเถอะครับ
นี่ดอกโศก ลงมาเดี๋ยวนี้นะ ดอกโศก ดอกโศก ดีนะที่ตกบนพื้นนุ่มๆจำได้หรือเปล่า
จำได้ค่ะแต่พี่หมื่นโดนดุใหญ่เลย
ไอ้หมื่น ดูแลกันยังไงวะฉันบอกกันแล้วว่าเดี๋ยวให้ระวังให้ระวังอ่ะ
ขอโทษครับคุณนาย
นี่ไปปีนต้นไม้จะตกมาทำไมแกไม่ระวังไม่สนใจเลยฮะไอ้หมื่นมานี่ดิ ดอกโศกเป็นไรอ่ะ เจ็บเหรอ ทำแผลนะทำแผลไปคือว่าทำแผลเนาะ
จำไม่ได้ จำได้แต่ว่าวันนั้นเด็กหญิงดอกโศกเนี่ยร้องไห้เสียงดังลั่นบ้านเลย ไม่เคยเห็น เพราะปกติเวลาร้องเนี่ยจะร้องเงียบๆเนี่ย
ไม่งั้นพี่หมื่นก็โดนเตะสิคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเหรอหลอกคุณนายใช่ไหมหืมหืมหืม
เจ็บ มีแบบนี้จมูกก็แบนหมดสิคะ
แล้วอย่างเงี้ย ยังไม่คิดอีกเหรอว่าบ้านหลังนี้ เป็นบ้านดอกโศก
คิดไม่ได้ค่ะ
ทำไมล่ะ
เพราะ คนที่คิดมีแล้ว
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง